วันนี้เราก็มาอยู่กับรถ Toyota CH-R ที่เข้ามาติดตั้งชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ได้เป็นลำโพงคู่หน้าแยกชิ้น คู่หลังแกนรวบและ sub box DSP แปด นิ้ว และคุณลูกค้ายังเพิ่มหน้าจอ Android RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เสียงจะเป็นยังไงเราไปลองฟังกันดีกว่าครับ
ขอความยิ้มขอความยิ้มมีแต่เขาไม่เคยมีฉัน เราแค่มองท้องฟ้าด้วยกันแต่ไม่เคยเป็นท้องฟ้าของกันและกัน เธอแค่ให้แต่ไม่ให้ฉันเข้าไป เราแค่นอนฟังเพลงพร้อมกันแต่ไม่เคยเป็นเพลงของกันเข้าใจ เธอแค่ให้ต้องไว้ความนั้นให้ใคร
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ลองฟังเสียงของรถคันนี้แล้ว ใครก็ตามที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับผมและเสียงแบบนี้เลยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ไลน์ แอดของ Mirage Audio สาขาสำนักงานใหญ่นะครับผมพิมพ์ at sign Mirage Audio หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ส่วนตัวของผมได้เลยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เก้า หก บัจโจ้ครับ